ว้าวใครจะชนะได้ขนมทั้งหมดนี้กันเหรอเราจะต้องเป่าปิงปองที่อยู่ในถ้วยนี้ให้ข้ามไปอีกถ้วยหนึ่งอยู่ตรงไหนก็จะได้รางวัลตรงนั้นแหละนะ ถ้าทำไม่ได้ต้องโดนแบบนี้เคลลี่วิปครีมโปะหน้าเลย <laughs> แต่ฉันต่อนะ ได้ด้วยขนมที่เต็มไปด้วยอมยิ้มอร่อยเฮ้ยกินได้เป็นเดือนๆเลยนะเนี่ยอร่อยมาก <laughs> ดีจังมีแหวนให้ใส่เต็มมือแถมยังอร่อยตั้งหาก โอเคฉันพร้อมแล้วมาลองกันอีกทีโอ้ยเป่าได้ดีรางวัลเป็นวิปครีมเหมือนเดิมจ้า เออเลอะไปหมดแล้ว ตาฉันนะ ว้าวคล่องเลยนะเนี่ย รางวัลก็คืออมยิ้มแอปเปิลสามลูกอร่อยมาก เฮ้ยลองอีกทีก็แล้วกันรอบนี้จะมีตัวช่วยเย้เป่าไปนอกโลกเลย เธอได้รางวัลใหญ่ไอติมซันเดย์ใส่ขนมหวานเออเธออยากกินเหรอได้เลย อ้า เต็มหน้าเลย เร็วเข้ารีบเอาไดโซ่เร็ว <laughs> กินให้อร่อยนะจ๊ะ ว้าวชมพูเต็มหัวเลย ขนมสายไหมแสนอร่อยนี่เองอะ อืมอร่อยจัง อ่ะฉันคิดออกแล้ว ใช่ต้องใช้แก้วใหญ่ๆโอ้โหหิวขนาดนั้นเลยเหรอก็ฉันชอบกินน้ำโค้กกับกินน้ำชมพูนี่นี่นาแก้วเธอนี่สวยที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะเนี่ย นี่ขอชิมหน่อยสิไม่นี่ของฉันน่ะอืมไม่ให้ก็จะเอา <laughs> ละลายแล้ว น้ำโค้กสายไหมชมพูชมพูอ๋อคิดออกแล้ว เติมความหวานซะหน่อยโอ้โหทรงผมเธอนี่เลิศมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ขอใส่มาอีกชิ้นสิไม่ฉันไม่ให้หรอกระวังหน่อยนะสาวๆละลายหมดแล้วแล้วรอบนี้เคลลี่ก็ชนะอีกแล้วจ้า <laughs> ว้าวดูไอศครีม candy นั่นสิสีสันสดใสจังเลยน่ากินสุดๆฉันรอไม่ไหวแล้วเธอเลือกสิรสไหนอะของฉันก็ต้องรสสายไหมแน่นอนโคนจะใหญ่ไปไหนเนี่ยเออของจูลี่ อี เร็วเข้ารีบตักเลย รสสตรอเบอรี่ก่อนก็แล้วกันเออเลือกได้ดีจ้ะคงต้องตักหลายๆรอบเนอะกว่าจะเต็มอะแหมเธอนี่เชี่ยวชาญกับตักไอศครีมเหลือเกินนะอยากกินบ้างจัง ต่อเธอแล้วจูลี่ อืมแครี่อืมอร่อยจริงๆ เอาแล้วถึงตาฉันสักทีสตรอเบอรี่ แล้วก็สายไหม สุดท้ายมัชเมลโล่ ไอศครีม tower นี่เธอความคิดสร้างสรรค์ดีจริงๆเลยอ่ะขนาดแครี่ยังตกใจฝีมือเธอเลยนะเนี่ยจู่ๆไอศครีมก็หายไปเฉยพอเดาได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเอาละคอนโดของฉันสวยมะอันสุดท้ายเออเดี๋ยวอย่าพึ่ง ว้าวอุ้ยหล่นซะแล้ว เสียใจด้วยนะจ๊ะจูลี่ ว้าววงล้อเสี่ยงโชค <gasps> มีพิซซ่าด้วยเหรอเนี่ย เย้ฉันขอก่อนนะหมุนแล้วนะ แจ๋วเลยได้ซอสนูเทลล่า ราดลงไปเลย ตาชนะ หา ได้ซอสโทบาสโก เผ็ดแง่เลยอ่ะแต่เป็น ชาเลนจ์ ก็ต้องกินเข้าไปนะจ๊ะไปต่อกันเลย หวานหมูเสร็จจะแน่ ใส่ลงไปเลย <laughs> กินเล่นก็อร่อย <laughs> โอ้ว้าวขิงชมพูเหรอ รสชาติเป็นยังไงเนี่ย ต้องใส่ให้ทั่วเลยนะ ใช่ลองชิมสิ <laughs> แล้วไม่ชอบอ่ะ ฉันจะหมุนต่อแล้วนะเย้กัมมี่แบร์ตัวเบ้อเร่อเลย หม่ำเลยนะ ใช่ต้องอย่างนี้แบ่งเป็นคำเป็นคำเลยแค่นี้ก็ได้ท็อปปิ้งเยอะเลย ต้องอร่อยมากแง่ เออฉันว่างั้นแหละ ไม่นะชีสสีชมพูเหรอ ไม่อยากรู้ว่าชีสมีสีนี้ด้วยอ่ะขูดใส่เลยก็แล้วกัน ใส่ให้ทั่วๆเลยนะว้าวนี่สินะพิซซ่าชมพูอ่ะ ว้าวเป็นอะไรไปเคลลี่ ฉันอยากกินด้านนั้นน่ะ ไม่ให้หรอกยะ โอ้ไม่ไม่ ปีพิซซ่าเต็มหน้าเลย อร่อยกันไหมล่ะเคลลี่ เรามาดูเบอร์เกอร์ยักษ์นั่นสิจูลี่กินเลย เธอต้องหาซอสสตรอเบอรี่ยักษ์แล้วล่ะ ถึงเวลาแห่งความอร่อย ไหนดูสิรสชาติจะเป็นยังไงอะเอาล่ะจูลี่ฉันคิดว่าเธอต้องหาวิธีกินไอ้เจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์นี้แล้วล่ะ คุณพระอร่อยเหาะไปเลยอะจูลี่เธอนี่โชคดีจริงๆอะขอสักคำสิเพื่อน <coughs> ไม่ฉันไม่ให้หรอกช่างช่างเหอะไหนดูของฉันหน่อยสิอืมกลิ่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย Yes วันนี้สาวๆได้มีความสุขกับอาหารของพวกเธอจังเลยนะ อืมอร่อย ไอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้วสิเฮ้ยไม่น่ากินเยอะเลยเราเออเอาน้ำหน่อยมะเออฉันขอกินน้ำหน่อยได้มะ เออก็ได้ แต่ต้องเขย่าก่อนเนอะ อันนี้จ้ะเออขอบใจนะ ยินดีอยู่แล้ว นั่นไงล่ะ ผิวเธอนี่อมชมพูเชียวนะเจ๊จูลี่แครี่ เธอไม่มีน้ำใจเองนี่จูลี่เฮ้ยฉันไปแล้วกินให้อร่อยนะเจ๊แครี่ โอ้เยี่ยม แหลมเลยป๊อกกี้ร็อกกี้เสร็จฉันแน่ เออฉันได้แค่ป๊อกกี้เหรอ เฮ้ยฉันไม่รอเลยนะจะกินก่อนล่ะโอ้อร่อยอ่ะ อ๋อคิดออกแล้ว อมยิ้มหัวใจกับค้อนพิฆาต ชอบ แหม่แหม่แหม่แอบทำหัวใจดวงโตให้ผู้บ่าวที่ไหนกันล่ะจ๊ะทำไงต่อละทีนี้แค่เติมนูเทลล่ารสชาติต้องอร่อยเหาะแง่แง่ เอาป๊อกกี้จุ่มลงในนูเทลล่า แล้วก็คลุกด้วยเกล็ดน้ำตาล ฉลาดละสิแค่นี้ฉันก็ได้กินป๊อกกี้ร็อกกี้เหมือนเธอแล้ว โห ขนมวิบวับเต็มไปหมดเลยอะเป๊ะปังมากเข้ากันสุดๆไปเลยอืมแซ่บอีหลี เฮ้ยตาฉันกินบ้างล่ะ แซ่บอีหลีไม่แพ้กันใช่ไหมจ๊ะ มาดูซิว่าเรามีอะไรที่นี่ฟองดูรูปเตารีดเหรอเจ๋งมากเลยใช่ไหมแถมยังน่ารักอีกต่างหากอ่ะฉันอดใจไม่ไหวแล้วรีบ test กันเลยเอาละ จูลี่เรามาดูของเธอกันเถอะ มาร์ชเมลโล่นุ่มนิ่มเหรอดูเหมือนจูลี่จะอิจฉาอยู่นะเนี่ยก็ขนมของใหญ่นั่นน่ะเจ๋งไปเลยนะสิ โอ้ยเซ็งอ๋อรู้แล้วฉันบอกว่าเธอคงไม่พยายามกินจากเจ้านี่นะ ฮะน่าสนใจจริงๆอ่ะเธอคิดจะทำอะไรกันแน่ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน หอมกรุ่นจากเตาเหนียวหนึบลื่นคอฝุดๆยืดอย่างกับชีสเลย โอ้นี่เธอจะใส่มาร์ชเมลโล่นั่นลงไปในวาฟเฟิลเหรอแม่เจ้าดูน่ากินขึ้นเป็นกองเลยอะน้ำลายจะไหลหมดแล้วเขาต้องขอฝากบอกคุณแม่บ้านว่าเตรียมทำความสะอาดเตารีดได้เลยนะคะมาลองทาโก้มาร์ชเมลโล่กันเลย เกือบลืมเกือบลืมคิดแค่สีชมพู <laughs> เยี่ยมแม่ดูดีจริงๆเลยทีนี้กินได้หรือยังอะ อร่อยจังนี่มันเจ๋งไปเลยอะ ไอเดียของเธอไม่ธรรมดาจริงๆ เฮ้ยน่ากินชะมัดเลย รอบนี้จะได้กินอะไรกันนะ ขอสีชมพูเหรอ อืม น่าสนใจ โอเค เปิดเลย นี่ <gasps> มันอะไรกันเนี่ย ต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในแน่นอนเลยอ่ะ ต้องใช้ค้อนทุบซะแล้วล่ะ เอาล่ะสาวๆ ได้เวลาทุบแล้วฮู้โอเค ทุบต่อไปเลยจ้า <gasps> นี่มันช็อกโกแลตหรือเปล่าโอ้ หุยทุบอีกทีหนึ่งสิแครี่ เอาละทีนี้ก็ได้เวลากินแล้ว อืม ฉันต้องเอาช็อกโกแลตสีชมพูนี้จิ้มกับซอสซะหน่อย ใช่ อร่อยเหาะไปเลย จูลี่เธอต้องลองแล้วล่ะ ฉันก็ว่างั้นล่ะ งั้นเลยฮะทำไมมันไม่แตกอะไม่นะ ไม่ แปลกจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีนี้ คิดสิจูคิด มันจะต้องมีของดีอยู่ข้างในแน่นอน โอเค คุณหมอจูรี่มาแล้ว มีดมา คุณพระ นี่เธอไปเรียนหมอตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย แล้วก็เปิดเลย <gasps> ไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด ใช่ใช่ ฉันดีใจจังเลย <laughs> ฮะไอโฟนเหรอ เซลฟี่กัน <laughs> ขอบคุณที่ดูเรานะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกริ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปของเราไง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะทุกคน <laughs>